สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด3รสนะคะ ไว้กินได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างผักก่อนค่ะ ล้างผักให้สะอาดนะคะ เราใช้พริกเขียวพริกแดงนะคะ เพราะว่าปั่นออกมาแล้วสีสันจะน่าทานมากเลยค่ะ เราไม่ต้องเด็ดขั้วออกนะคะ เราจะปั่นทั้งขั้วเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ล้างผักชีต่อค่ะ โดยเฉพาะส่วนรากนะคะ ต้องล้างเอาดินออกให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาผักชีนะคะ มาหั่นเอาเฉพาะรากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปั่นค่ะ เราก็เอาพริกกระเทียม รากผักชีลงเครื่องปั่นเลยค่ะ ใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้ครกตำได้เลยค่ะ อันนี้เครื่องปรุงของเราค่ะ เทน้ำตาลลงเลยค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บ 100 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ 150 กรัมค่ะ 150 ml นะคะ น้ำปลา ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าก็ประมาณ 100 ถึง 150 ml ค่ะทุกคน เราจะใส่ซอสพริกนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จะใส่ผงชูรสเพิ่มก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามชอบค่ะ วันนี้นะคะ นุชจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นได้ละเอียดตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหยาบชอบละเอียดมาก ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นไปสักพักนะคะ เราก็ได้แล้วค่ะทุกคน เปิดฝาได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ บางคนนะคะก็จะปรุงเสร็จทีเดียวเลยนะคะ โดยการใช้มะนาวนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีมะนาวนะคะ ก็ใส่เป็นน้ำส้มสายชูลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นุชก็จะยังไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่าเวลาเราเทกินนะคะ เราก็บีบมะนาวใส่
เพื่อความสดใหม่ทุกครั้งที่เรากินนะคะทุกคน
แล้วเวลาเรากินนะคะ มะนาวนะคะก็จะสดใหม่แล้วก็หอมด้วยค่ะทุกคน เพราะว่ามะนาวนะคะ ถ้าบีบไว้แล้วนะคะ มันจะเปลี่ยนรสชาติค่ะ เราก็เลยไม่บีบนะคะ เราจะบีบตอนที่เราจะกินค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เทใส่ถ้วยค่ะ ทุกคนสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ รสชาติที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ ชอบหวานชอบเปรี้ยว ชอบเค็มนะคะ ก็เติมได้ตลอดเลยค่ะ อันนี้ปั่นไว้แล้ว เวลาเอามาทานนะคะ เราก็ปรุงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทานได้เลยค่ะทุกคน อันนี้นุชจะไม่ปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่านุชชอบรสชาติแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ชอบรสชาติ3รสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเลยค่ะทุกคน เวลาเราจะกินนะคะ เราก็บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็เทใส่กระปุกนะคะ ใส่กระปุกไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ได้นานมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นเดือนๆเลยค่ะ เราไม่ต้องตำเพิ่มนะคะ รสชาตินะคะก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้นะคะนุชทำกินหลายรอบแล้วค่ะ รสชาติดีมากนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้บีบมะนาวใส่แล้วนะคะ วันนี้เราย่างหัวใจหมูนะคะ ย่างเสร็จแล้วเลยค่ะ ย่างเสร็จหมาดๆเลยนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ เราก็เอามาหั่น หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเลยค่ะทุกคน เนี่ยเลยค่ะ ชิมดู อร่อยมากเลยค่ะทุกคน จะจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะคะ จะเป็นหมึกกุ้งหมูเนื้อได้หมดเลยค่ะ ทำเป็นน้ำยำก็ได้นะคะ เพียงแค่เติมมะนาวแล้วก็น้ำกระเทียมดองแค่นั้นค่ะ อันนี้เราก็เทใส่ขวดไว้นะคะ ทุกคน ได้1ขวดเลยนะคะ ทุกคน ได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้กินได้หลายหลายครั้งมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จค่ะ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ เนี่ยเลยค่ะ พอตื่นเช้ามานะคะ เราก็ ทอดปลาค่ะ ทอดปลาแล้วก็เอาน้ำจิ้มของเรานะคะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงเล็กน้อย แล้วก็เอาปลามาจิ้มเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ชีวิตง่ายมากเลยค่ะทุกคน จิ้มได้เลย อร่อยมากค่ะ ทุกคนอย่าลืมเอาไปทำทานกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ